สวัสดีค่ะ มาพบกับปังปอนอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะพามาดูว่าครอบครัวของเราเนี่ยยามเย็นทำอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย นี่นะคะ คุณแม่ก็กินข้าวกับอะไรคะ
แกงฟักทองค่ะ
นี่นะคะ นี่ ส่วนคุณพ่อทำอะไรคะ
เบิ่งบอล แมนยู
ข้าวไม่กิน
กินกับแกล้ม
แมนยูแมนยูแมนยู เห็นไหมแมนยู นี่แมนยูแมนยู นี่ดูแมนยู
ช่วงนี้จะเป็นการพักผ่อนตามอัธยาศัย
ดูใกล้ๆดิแมนยู
คุณแม่ชูสองนิ้วเลยค่ะ ยิ้ม กักตัวอยู่บ้านไม่มีอะไร
ฝนก็ตก
ฝนตกนะคะ ตกตั้งแต่เช้า แม่ นี่นะคะ นี่
พ่อแนะนำกิน
เบิดแล้ว
ไปค่ะ เอาน้ำมาเติมน้ำกัน
ขึ้นแก้วนะลูก
เอา
นี่นะคะ เอามาเติมน้ำกัน ครึ่งยังอ่ะ ครึ่งยังอ่ะ
ไม่ถึงฟัน
เสร็จแล้ว
ติดแขวมันติดแขว
ไป ดีค่ะ
ขอบคุณค่ะลูก ขอบคุณค่ะ
ยุ่งหลายเลยวะเฮ้ยไม่ใช่วะ
น้องน้อย
นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะ มาหาอะไรกิน นี่จะแล้ว ตัวนี้เขาไม่ได้จ่าย นี่เขาไม่ได้จ่ายนะคะไปกัน
เปิดได้ได้เสมอ
แกะให้หน่อย
มาก อร่อยมาก
เปิดเข้ามาใหม่ลูกนี้เอาบอลข้ามหมดเลยครับ
ข้าวกับแกงฟักทอง
เฟรดให้มาป้า เอาจับนิ้วหนีมาครับลูกนี้โดนจิ้มไว้ก่อนครับ แล้วบอลออกไปครับ
ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ให้กับครอบครัวเราด้วยนะคะ
บายค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย